นะครับ นี่คือจะทำโคน่าร้อนนะครับ นี่เป็นเครื่อง moka pot นะครับ เป็นผลิตในอิตาลีครั้งแรกเมื่อปี 1930 โดยนายโรเบโต อัลฟองโซ
อันนี้คือใช้แก๊สเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
แก๊สในการจุดเลยอ๋อไม่ใช่ว่ามาชงคั่วแบบ
เป็นเตาแก๊ส อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ใช้แรงดันไอ้น้ำขึ้นมาครับ
เราก็จะรอน้ำเดือดนะครับ
เป็นกาแฟจากฮาวายครับโคน่าตรงนี้นะครับ
โคน่าครับ
พอดีให้เพื่อนส่งมาให้เพื่อนมาตั้งรกรากอยู่ที่ฮาวาย
อืม
เพื่อนสมัยประถมเจอในเฟซนี่แหละครับ
อ๋อ
หากันตั้งนานกว่าจะเจอกัน
<chuckles>
ตอนแรกกะเอามากินเองเพื่อนบอกว่า
เจอกัน เจอกันก็เลยใช้งานซะหน่อย
ใช่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยคนฮาวายเขาไม่กินนะมันแพง
อืม
บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมาชาร์จเอา
เดี๋ยวมาชาร์จเอา <chuckles>
พอเพื่อนเห็นราคาบอก ฉันว่าแกจะขาดทุนแล้วเนี่ยแกขายราคานี้ <laughs> แกขายแค่70
<chuckles>
บาทเองเหรอ
อืม
ผมน่าจะ100 กว่าบอกไม่เป็นไรหรอก
อืม กาแฟที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นทั่วไปนะครับคือใช้ลักษณะเป็นเตาแก๊สนะครับแล้วก็ตั้งใช่ไหมครับ
ครับเป็น ใช่มอคค่าเขาเรียก moka pot ฮะ
แล้วทำยังไงนะพี่ มอคค่าพอต
ใช่ใช่ moka pot
อ๋อวิธีทำคือทำยังไงครับเอากาแฟใส่ลงไปก่อน
นี่ครับ
อ๋อนี่มาดู
อันนี้เป็นถ้วย2 คัพนะครับ
โอ้ อ๋อ
ก็คือใส่น้ำไปไม่ให้เกินน้ำให้เกินบาวตรงนี้
อ๋อครับนี่เบาตรงนี้นะครับ
แล้วก็จะใส่อันเนี้ย เนี่ยแล้วก็เอากาแฟใส่เข้าไป
อ๋อครับ
มันก็ประมาณสัก7 กรัมใส่เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้กด
อืม
เบาๆแล้วก็วางไว้
ครับ อืมอืม
แล้วก็ปิดเกลียวให้แน่นแค่นั้นแหละครับ
อ๋อ ครับผม
เทคนิคก็คืออย่าให้ไฟแรงถ้าไฟแรงมากมันจะจืด
อืม
ไฟต้องพอดีแล้วการบดต้องบดให้มันหยาบกว่าใช้เครื่องบด
อ๋อต้องบดให้หมด
ประมาณสักเบอร์ 4 3.5 ถึงเบอร์ 4ถ้าบด ชงกับเครื่องใช้มันบดเบอร์ 2
อ๋อครับ
มันจะละเอียดถ้าบดเบอร์ 2เลยมันไม่พอ
อืมครับ
แรงดันจะไม่พอ
แล้วอุณหภูมิไฟก็ต้องตั้งเบาๆอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับ ต้อง
อ๋อ
มาดูกันเองว่ามันประมาณไหน
อาครับ
ที่สีของกาแฟจะออกมา
ครับ
พอดี
เรามาดูสีกาแฟกันว่าที่พี่เขาต้มออกมามันเป็นยังไงนะครับ
ใช่ ใช่มันต้องคนกินเป็น
ใช่ครับ ใครมาร้านพี่เขารับรองครับ
ครับ
จะลืมกาแฟอาเจกอาโกที่เราเคยกินกัน
ปานั้นเชียวเมื่อวานเด็กธรรมศาสตร์บอกว่าพี่ไปขายที่มอผมได้ไหม
<chuckles> อา
ผมชักจะทนกาแฟที่มอผมไม่ได้แล้ว
<chuckles> ก็นั่นแหละครับกาแฟเจกแปะนั่นแหละครับ <chuckles>
โหนั่นเขามีเครื่องชงเลยนั่นน่ะ
อืม นะครับก็ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็น
เริ่มจะใกล้เคียงครับ
อ๋อ
เพราะเขามีไฟฟ้าไงเขาเลยไม่ใช้เครื่องนี้
อ๋อ
มันจะชงแล้วมันจะเสียเวลาพอสมควร
อ๋อครับ
ในการรอ
ครับ
ช่วงเทศกาลอ่ะโอ้โหรอกันเป็นสลอนเลย
ใช่ไหม
อืม
สั่งเสร็จปุ๊บประมาณสัก ครึ่งนาที
อืม
พี่กาแฟหนูล่ะเดี๋ยวครับไม่ใช่ทีนวัน
<laughs>
ไม่ทันจะเดือดเลย จะเอาแล้ว
เทศกาลคนเยอะเลยนะพี่นก
ไม่ปีนี้ช่วงธันวามันเป็นปีแรกที่นักศึกษาปิด AEC
อ๋อ
ใช่